สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ ที่บ้านพระครูค่ะพี่น้อง วันนี้มีข้าวเหนียวค่ะข้าวไรซ์เบอร์รี่ผสมกับข้าวดำนะพี่น้อง และนี้ก็ซุปมะเขือค่ะพี่น้องซุปมะเขือ อันนี้ก็ป่นปลาทูนะคะพี่น้องครูคำพันธุ์ป่นแห้ง นี่ก็แตงอันนี้ก็ของหวานสาคู น้ำกะทิครูคำพันธุ์ทำเองนะคะ บัวลอยสาคูน้ำกะทิมาเลยค่ะพี่น้องมามามาหิวแล้ว มาเด้อค่ะพี่น้องมากินนำกันเด้อ แซ่บๆนำกันเด้อค่ะ ข้าวเหนียวตุ้ยจังหวัดเนี่ย แซ่บ นัวค่ะ นัวอะไร เอานี่ละ ตุ้ยเลยมาเด้อพี่น้องกูนะ ปึ๊บ มาเลยค่ะ รีบมาเด้อ โอ้โทษที เรียกอาจารย์ให้พูดนะ พูดลืมไป ขออภัยด้วยค่ะ ครูคำพันธุ์แต่งตัวไม่สุภาพ ขอโทษขออภัยอะไร มาเด้อค่ะพี่น้อง ซุปมะเขือค่ะ แซ่บ แซ่บค่ะ ซดเอาเลยเด้อค่ะพี่น้องมันไหล ซดซุปมะเขือ
สวัสดีครับสำลิดตุลากันครับ มาพี่น้องมาวันนี้เป็นข้าวเหนียว ภูมิพันธ์นึ่งข้าวเหนียว กินกับน้ำพริก
สองเมนู เอาเลยค่ะ อันนี้คือป่นปลาเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นซุปมะเขือ คุยเอาเลย ข้าวเหนียวข้าวดำกุมพัน มาใส่ข้าวไรเบอรี่ค่ะพี่น้อง เบิ่งแจ่วปลาเด้อค่ะนี่ เสียงดังแน่จักหน่อยเด้อค่ะพี่น้องยำแตง <laughs> มื้อนี้ยำแตง แซ่บเด้อค่ะมาเด้อค่ะ แซ่บ จดซุปมะเขือซะนี่ แซ่บดี รสหวาน มะเขืออ่อน มะเขืออ่อนมันก็เลยหวาน ป่นปลาคุยเอาพี่น้องไง ป่นปลาทู แซ่บบ่
แซ่บแซ่บ
กัดเลยขออนุญาตด้วยค่ะ มันแซ่บ ขออนุญาตกินแบบบ้านๆเฮาเลยพี่น้อง กินเรียบร้อยเลยกับบ่แซ่บ บ่แซ่บ เรียบร้อยเลยก็ได้ กินพอดีพองามเนาะ เป็นไง มื้อนี้บ่มีมันแม่นบ่ วันนี้กับข้าวไม่มีมัน ลดความมันลง ไส้ทอดไส้กะทิ หลายมื้อเลยแล้วครูคำพันธุ์อ้วนเบิดพี่น้อง <laughs> บุริศก็แล่นมาแต่แล่นออกกำลังกาย ครูคำพันธุ์ยังไม่ได้แล่นอยู่ ตื่นขึ้นก็ ขายากนำแต่ลูกแมว เนี่ยพี่น้อง ป่นปลาทู มื้ออื่นก็อุ่น อุ่นแล้วก็ห่อไปกิน พู้นพาเด็กน้อยไปสอบโอเน็ตค่ะพี่น้อง อยู่คูขันพุ้น เด็กน้อย ป.6 ไปสอบที่สนามสอบโรงเรียนบ้านคูขันค่ะ โปรตีนจากผาปลาด้วยค่ะพี่น้อง พวกวิตามิน ก็จากผัก พวกมะเขือพวกอะไร ปลาลงปลาร้า วิตามินเกลือแร่ แล้วก็ผักก็แตงกวา กินอยู่แบบพอเพียงค่ะพี่น้องมื้อนี้พอเพียงค่ะ แบบ ใส่งบประมาณบ่หลายค่ะพี่น้อง ปลาทูเข่งเดียว ผักก็10 บาท แต่ว่าสามารถที่อุ่นแล้วก็ห่อไปกินน้ำ มื้อนะ อุ่น ข้าวเหนียวพอ แต่ว่าต้องเก็บไว้ในช่องเพชรนะ กินได้เลยขั่วมื้อขั่ว แซ่บ มะเขือก็10 บาท สดใสพี่เล็ก สดเลย นี่ใบโหระพาเนี่ยโอ้ แซ่บขนาดนี้ ดีว่า กุมพัน เจ้าคือสดซุปบะเขือ <laughs> สดได้อยู่เด้อค่ะพี่น้องมันบ่เผ็ด บ่กินได้บ่ จับ ปั่น เดี๋ยวกูมันคุยกันเด้อ คุยคือยังอยู่บ้านนั่นน่ะ ปั้นเขา คำใหญ่ๆพี่เล็กคุยเลยมันค่อยแซ่บ คำน้อยๆบ่แซ่บ อันย้อนเป็น เฮ็ดคำใหญ่นะ ปั้นเขาแน่นๆแล้วค่ะ มาเด้อพี่น้องคุยแก้วบักเขือเด้อพุ่นน่ะ พุ่นเนี่ย เบิ่งเด้อพุ่นเนี่ยภูมิพันธุ์นี่กินให้เบิ่งเพีย ปรากฏว่ากิน อาหารแบบ บ้านๆเขากินได้หลาย กุมพันนะ กินป่นกินแจ่วกินซุปไอ้หยังก็ ซุปแบบไอ้หยังก็ ซุปหน่อไม้ดิซุปหน่อไม้ส้ม ที่ซุปอยู่ หน่อไม้ส้มก็ที่ซุป ที่ซุปอยู่แล้วพี่น้องมื้อนี้บ่ มื้อนี้ซุปบักเขือแล้ว ก็เลยบ่ทันได้ซุปหน่อไม้ส้ม หน่อไม้ส้มก็ เป็นการถนอมอาหาร มาเด้อพี่น้องพุ่นโอ้ ซุปค่ะซุป แซ่บแซ่บ ป่นนี่ก็แซ่บ โอ้ย อิ่มแล้วบ่ได้คุ้มพันนะ ขอบคุณ FC หลายๆนะคะที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องคมพันธุ์ตุลากัน คือเก่าค่ะพี่น้องนี่ ตะกร้าคุณพ่อง่ามชมชื่นนี่ค่ะ จากสานตะกร้าภูมิปัญญาท้องถิ่น หน่วยละ200 บาทเจ้าค่ะนี่พี่น้องโอ๊ย จับแหงบ่ได้ได้เสียนที่เอามือได้เนี่ย นี่ค่ะหน่วยละ200 บาท หน่วยใหญ่ก็350ค่ะ เอ๊ะมื้ออื่นโคมพันที่ เจ้าไปขายหม่อง โคคันได้ขายบ่น้อ มีหม่องใส่บ่น้อ เจ้าไปขายจาก2 หน่วย3 หน่วยกันพี่น้อง ข้าพเจ้าครูเพิ่นมาหลายมาส่งเด็กน้อย ขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องคมพันธุ์ตุลากันขอบคุณหลายๆด้วยค่ะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของคลิปการสอนภาษาไทยเพื่อพัฒนาผู้เรียนให้อ่านออกเขียนได้แล้วก็คลิป สืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่น ของคุณพ่อง่ามชมชื่นค่ะ แล้วก็ วิถีการดำรงชีวิตแบบพอเพียงเลยค่ะพี่น้อง อยู่กินธรรมชาติ วิถีแบบพอเพียงเนี่ยค่ะ กินดูแบบพอเพียงพอเพียงเลี้ยงชีพ ค่ะ แล้วก็ชีวิตน้องแมวเนาะพี่ฤทธิ์ ว่าไงจะกินของหวานแล้วใช่ไหม นี่ค่ะ ต่อไปเป็นรายการของหวานแล้วค่ะพี่น้อง จะกินรายการของหวานแล้ว ปึ๊บ มาเด้อค่ะพี่น้องมากินของหวานน้ำกัน อันนี้ก็อาหารคาว เนี่ยกินได้ซ้ำนี่แล้วเนี่ย แต่ละมื้อมื้อนี่กินบ่ได้หลายหรอกพี่น้อง เพราะว่า พากันเฒ่าแล้ว พอทีนี้ก็ที่มากินของหวานจากน้อย กินของหวานเพิ่มความอ้วนได้ไหม อ้วนอ้วนคุ้มพันก็ได้ นี่ค่ะ โอ้พุ่นน่ะพี่น้อง พุ่นน่ะพุ่นน่ะมามามา แซ่บบ่ของหวานนะ ต้องถามไอ้ คนชิม ถ้าไม่อร่อยก็เป็นไงนะ ไม่ได้หรอก ต้องอร่อยอย่างเดียวค่ะ กูดีแต่คุณน่ะพี่น้องเบิ้ง โอ้จะให้เบิ้งเด้อปะ โอ้มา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  กินน้ำโคมผันถ้วยน้อยๆน้อยๆเน้นไหนได้นี่ อร่อยมาก นุ่ม แม่นบอก โอเค นุ่มมากเลยค่ะ รายการเข่าออกมาไว้พี่ ต่อไปรายการของหวานค่ะพี่น้องกินของหวานแข่งกันกับปุริ มีน้ำเพิ่มอีกนะ <laughs> มีน้ำเพิ่มอีกหน่อยหนึ่งในถ้วยอีกอยู่ ขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะ ที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์เดี๋ยวพบกันคลิปหน้านะคะ ไปลาพี่น้อง ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
พบกันคลิปหน้านะคะ